ตะกี้เราคุยกันเรื่องของนะครับการปะทะกันนะครับของจีนกับอเมริกานะครับเราได้พูดถึงขั้วอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเปรียบเทียบกับจักรวรรดิโรมันนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงฝั่งของจีนมากนะครับในแง่มุมของประวัติศาสตร์นะครับในส่วนของผมเนี่ยผมมองว่าจีนตอนนี้จะคล้ายๆกับยุคของจักรพรรดิหย่งเล่อนะครับที่มีขันทีที่ว่าจ้งเหอนะครับแล้วเขาส่งเจิ้งเหอเนี่ยไปเจริญสัมพันธไมตรีทั่วโลกไปจนถึงนอร์แรดอเมริกาถึงนอร์แรดของแอฟริกานะครับก็เลยอยากจะให้พี่วิทย์ลองมาวิเคราะห์ดูซิว่า มันเข้าแก๊ปอย่างที่ผมคิดไหมหรือว่ายังไง
คือชอบมากเพราะว่าตอนที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราคุยกันนอกรอบเนี่ยชอบมากเพราะว่าคงจะมีคนจำนวนน้อยมากที่รู้ว่าจักรพรรดิหย่งเล่อเนี่ยแล้วก็เบื้องหลังการขึ้นมาสู่อำนาจของท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากให้พ่อเลี้ยงเจเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนได้ไหม
ได้ครับ
บรีฟเพื่อที่ว่าท่านผู้ฟังจะได้รู้เพราะว่าเมื่อกี้ฟังเนี่ยเพลินโคตรเพลินเลย
ครับ ก็จักรพรรดิหยงเล่อนะครับก็เป็นลูกของจูหยวนจางนะครับจูหยวนจางก็คือเป็นผู้ที่สถาปนาราชวงศ์หมิงขึ้นมานะครับขับไล่มองโกออกมานะครับถ้าดูในยุคดาบมังกรหยกนี่แหละจูหยวนจางก็จะอยู่ในเตียบอกกี้นี่แหละอยู่ในพรรคจรัสนี่แหละนะฮะเอาเป็นว่าจูหยวนจางเนี่ยก็มีลูกอยู่นะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรแต่งตั้งเป็นรัชทายาทนะครับส่วน
อ่าโอเค อ่าโอเค อืม
หยงเล่อนะครับ ก็ไปเป็นอ๋องอยู่ทางเหนือนะครับคอยควบคุมชายแดนนะครับก็อยู่ที่เมืองปักกิ่งนี่แหละนะครับ
อืม
ก็เอาเป็นว่ารัชทายาทเนี่ยหรือว่าพี่น้องของหยงเล่อเนี่ยก็เสียชีวิตไปก็จะมีตัวของหลานก็คือลูกของรัชทายาทเนี่ยในที่สุดเนี่ยจูหยวนจางเนี่ยปั้นขึ้นมาเป็นจักรพรรดินะครับชื่ออะไรนะพี่
อืม อืมอืม อ้าว ชื่อว่าเจี้ยนเหวินครับจักรพรรดิเจี้ยนเหวิน
จักรพรรดิเจี้ยนเหวินนะครับคราวนี้จักรพรรดิเจี้ยนเหวินขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อยากที่จะริบอำนาจของ อ๋องต่างๆนะครับก็คือว่าเป็นพี่น้องเนี่ยแล้วก็เป็นอาลุงต่างๆเนี่ย
อ๋อ พระญาติทั้งหลายนี่นะ
ทายาททั้งหลายที่คุมดินแดนเนี่ยนะครับว่ากันว่ามีอ๋องบางคนเนี่ยครับถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ วางเพลิงในวังตัวเองนะครับแล้วก็หยงเล่อเองเนี่ยก็เคยติดอยู่ในเมืองหลวงนะครับถึงขั้นต้องแกล้งบ้า
อ๋อ โอ้
นะครับแล้วก็ทำไปทำมาเนี่ย ก็หยงเล่อก็ได้รับความไว้วางใจคือแกล้งบ้าสำเร็จนะครับก็ได้รับการปลดปล่อยกลับไปสู่
อ่า
territory ตัวเอง
โอ้โห
นะครับแล้วหลังจากนั้นหยงเล่อก็เลยก่อสงครามขึ้นมา
อืม
เมื่อก่อสงครามขึ้นมาปรากฏว่าหยงเล่อรบเก่งนะครับก็ชนะ
อืมอืม หลานตัวเอง
หลานตัวเองจักรพรรดิเจี้ยนเหวินเข้ามาเมื่อมาถึงเนี่ยก็
อ๋อ
ประมาณว่าสนมทุกอย่างฆ่าตัวตายกันไป
อ่าโอเค
นะครับแต่ก็ในทางลับเขาบอกว่าหาตัวของ อะไรนะครับจักรพรรดิเจี้ยนเหวินเนี่ยไม่เจอนะครับคนก็เลยมองว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเจี้ยนเหวินเนี่ยหนีไปที่อื่น
เจี้ยนเหวินไม่เจอ อ๋อ
นะครับนี่ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่อีกสาเหตุหนึ่งที่มันเกิดเรื่องของเจิ้งเหอขึ้นมา
อืม
ในการที่ ไปออกทำกองเรือเนี่ยยิงกระสุนนกนัดเดียวได้นกหลายตัว
อ่า
คือไปสำรวจโลกหาทรัพยากรมาใหม่ๆแล้วไปตามหาจักรพรรดิที่หนีไปหรือเปล่า
โอ้โห
เหมือนตำนานพระเจ้าตากเราอะพี่
เข้าใจแล้วคือไม่ได้ไปแค่ไปหาดินแดนใหม่เส้นทางการค้าแต่ไปหาเจี้ยนเหวิน
อ่า ใช่
เพื่อขุดรากถอนโคน
ใช่
โอ้โห
ก็เหมือนพระเจ้าตากของเราที่คนมองว่าเอาละอาจจะมีทุบด้วยท่อนจันทร์หรือว่า
โอเค อืมอืม
อาจจะยิงแล้วไปบวชอยู่ที่นครก็ตามความเชื่อไป
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็น basic ของมันใน conspiracy theory เบื้องหลังนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่า
อืมอืม
อันเนี้ยเราจะมาคุยกันเรื่องของจีนในยุคของหย่งเล่อและมันจะคล้ายๆกับจีนในยุคของ สีจิ้นผิงหรือเปล่า
อืมอืม
ต้องถามพี่วิทย์นิดนึง
คือถ้าเกิดว่ามองในแง่ที่ว่าคล้ายกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับ มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่าจีนเองพยายามที่จะขยายอำนาจนะครับ อย่างที่ One Belt One Road ก็มีความหมายว่าสิ่งที่เป็นการคมนาคมในพื้นราบ ก็ด้านหนึ่ง แต่อีกอันก็คือยุทธศาสตร์ร้อยไข่มุกก็คือพูดง่ายมีโหนดต่างๆนะครับในทะเลก็คือตั้งแต่มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรอินเดียโยงไปเรื่อยๆครับทีนี้แน่นอนครับว่าถ้าเกิดจะไปแอตแลนติกเนี่ย คงเป็นไปได้ยากเพราะมี North แอฟริกาเนี่ยขวางอยู่ ถ้าถามว่าเหมือนกันหรือไม่ในสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากครับพอแต่ก่อนไม่เคยนึกนะพอพ่อเลี้ยงเจพูดว่า มีความคล้ายสนใจอันหนึ่งครับ อันนี้ขอกลับไปอีกคนหนึ่งก่อนซึ่งสำคัญมาก มุสโสลินีครับมันเป็นคนที่ตอนที่ก้าวขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นอิลดูเช่หรือว่าดยุกขยายอำนาจจักรวรรดิอิตาลีของเขาเนี่ยไปที่พื้นที่ที่เป็น North แอฟริกา นะครับตอนแรกเฮียก็ถามว่ามันบ้าหรือเปล่าวะมันจะไปทำไมวะจิบูตี อีริเทียโซมาเลียเอธิโอเปียคืออบิสซิเนีย ดูแล้วมันเหมือนตลกนะครับปรากฏว่าคุยกับพวกคนที่เป็นแบบเก่งทางด้านเดินเรือและฝ่ายความมั่นคงพูดว่าวิทย์ครับมันไม่โง่ครับจุดที่เป็น North แอฟริกาคือปากทางเข้าทะเลแดง ถูกไหมครับคุณจะเข้าทะเลแดงไม่ได้ถ้าคุณไม่สามารถที่จะดูแลจุดยุทธศาสตร์ถ้าใครปิดคุณเข้าทะเลแดงไม่ได้คุณก็เข้าคลองสุเอซเข้าเมดิเตอร์เรเนียนไม่ได้
ก็คุมเส้นทางการค้าเหมือน Black Rock เลย
นั่นแหละครับนี่ซึ่งขอบคุณมากเพราะว่าพ่อเลี้ยงเจกระตุ้นให้เห็นว่าทำไมจึงสำคัญเช่นเดียวกันครับพื้นที่ที่เป็น แต่ก่อนดูหนังนึง Black Hawk Down นะครับแล้วก็มีเป็นเรื่องที่โมกาดิชูคือโซมาเลียหัวเราะจะไปทำไมวะโซมาเลียเพราะโซมาเลีย เอธิโอเปียจีบูตีอีริเทียคือพื้นที่ตรงนั้นไงครับสหรัฐอเมริกาเอง รัสเซียเองก็ดีเคยเข้าไปแผ่อิทธิพล จีนเองก็คิดถ้าผมเป็นมหาอำนาจ ผมก็ต้องทำย้อนกลับไปครับประมาณสักปี 2007-2008 เนี่ยเกิดเหตุการณ์โจรสลัดโซมาเลียจำได้ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นหลายชาติกลัวครับถ้าเกิดว่ากูเอาไปปราบไอ้โจรสลัดพวกนี้โจรกระจอกพวกนั้นเดี๋ยวคนจะหาว่าเราเนี่ยไม่มีมนุษยธรรมปรากฏว่ายุคนั้นของหูจินเทาจำได้เลยครับส่งกองเรือไปปราบและครั้งนั้นเป็น showcase ที่ใหญ่มากนะครับเพื่ออะไรครับขยายอำนาจไปสู่โซมาเลียไงครับก็เลยทำให้นึกนั่นแหละครับคือเจิ้งเหอในยุค ศตวรรษที่ 21 เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเหมือนไหมเหมือนในแง่ที่ว่าเขาคิดแล้วครับว่าถ้าเขาไม่มีอำนาจทางทะเลที่ไกลกว่าทะเลจีนใต้และแปซิฟิก จีนจะเป็นมหาอำนาจได้ไงครับ ก็เลยกลายเป็นการขยายพื้นที่ตรงนี้ออกมา ต้องใช้คำว่าจีนเองรู้แล้วครับว่าครั้งนี้ถ้าคำว่าจะเป็นมหาอำนาจไม่แต่เพียงแค่เรื่องของการค้า การผลิตครั้งหนึ่งเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าคนทั่วโลกบอกว่าเป็นโรงงานของโลก แต่แสนยานุภาพต้องมีอาจจะไม่ได้รุกรานใครแต่ใครจะมารุกรานเราก็ไม่ได้ ชอบ speech ล่าสุดนะครับที่ <coughs> สีจิ้นผิงเขาพูดตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ทุบเขา แล้วพูดว่าจะเก็บภาษีเนี่ย 145% เขาพูดบอกว่าจงกัวหมินจู เชี่ยผู้เต้ายาผู้โคตรคนจีนเนี่ยนะครับ ผลักก็ไม่ล้มบี้ก็ไม่ล้มนะครับแล้วพูดแบบนี้ครับ พวกเราเนี่ย ไม่กลัวพวกเราไม่ใช่คนที่ชอบสร้างเรื่องพูดง่ายไม่ใช่คนหาเรื่องแต่ขณะเดียวกันพวกเราก็ไม่กลัวการมีเรื่อง สิ่งเหล่านี้จะพูดได้ต้องมีอะไรครับ แสนยานุภาพอยู่ข้างหลัง แล้วเชื่อเหมือนกันครับว่าที่ว่าจักรพรรดิหยงเล่อเนี่ยท่านคิดท่านเป็นคนที่มี vision มากนะครับ ดูอย่างหนึ่งเลย สิ่งปลูกสร้างที่คน เคารพมากก็คือ Forbidden City ครับก็คือพระราชวังปักกิ่ง ก็เป็นตัวพระองค์เนี่ยที่เริ่มสร้าง คือพระองค์คิดว่าทุกอย่างต้องเป็น monumental จีนต้องกลับมาอยู่แผนที่โลกหลังจากที่ถูกเกือกม้ามองโกลเนี่ยกดหัวเข้าไป เพราะฉะนั้นถามว่าเหมือนจีนไหมตอนนี้คงเหมือนแต่ความน่าเสียดายคืออย่างนี้ครับ <coughs> พอดีว่าในยุคของจีนเองเนี่ยเขามีนโยบายเนาะตั้งแต่โปลิตบูโรพรรคคอมมิวนิสต์มาเรื่อยคือเส้นของมันอ่ะมันจะต่อเนื่องมาก็คือผู้นำท่านแรกเราไม่นับนะท่านเหมาเราไม่นับแต่ว่าตั้งแต่ เติ้งเสี่ยวผิง 1978 เรื่อยมาจนกระทั่งผู้นำรุ่นที่5นะครับก็คือ4คนต่อมานี้เนี่ยคือสีจิ้นผิงนโยบายเป็นนโยบายเดียวกันหมด นะครับก็คือการต่อเนื่องกันมาว่าจีนเนี่ยจะต้องเป็นมหาอำนาจกลับมาให้ได้ ส่วนที่ว่าจะแข่งขันกันได้ไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เราจะเห็นก็คือว่าความแตกต่างของราชวงศ์หมิงคือ เมื่อหยงเล่อสวรรคต ต่อมาอีกเพียง4รัชกาลเท่านั้น นะครับ งบประมาณในเรื่องการเดินหน้าในการที่จะ ออกทะเลครั้งที่8ครั้งที่9เจิ้งเหอมันจบลง เพราะว่าผู้นำต่อมาอาจจะไม่ได้มีวิสัยทัศน์แบบนั้น จำไม่ได้ว่าจักรพรรดิองค์ถัดมาเนี่ยอีก 3-4 พระองค์ลดรายจ่ายในเรื่องการส่งออกทะเลไปเรื่อยๆ
หรืออาจจะเป็นปัญหาภายในที่เขาถังแตกหรือเปล่าครับในการทำแบบนี้
เกี่ยวแน่นอนครับ เพราะลิงเจงคิดอย่างนี้ ยุคนั้นน่ะจักรพรรดิหยงเล่อและราชสำนักหมิงเนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหมครับ เหมือน venture cap การที่จะไปลงทุนคุณต้องตอบได้คุณไปแล้วได้อะไรมา ถูกไหมฮะเราลองคิดอย่างนี้ ตอนที่ ฝรั่งเริ่มต้นเดินเรือไปทั่วโลกฝรั่งต้องการอะไรครับ เครื่องเทศจากโมลุกะชัดเจนครับเราเอามาแล้วมาขายแบ่งกันเราต้องการชาเราต้องการกาแฟเราต้องการน้ำตาลเราต้องการทองคำจีนนะครับถ้าไปดูได้อะไรมาบ้างได้สัตว์แปลกๆเช่นยีราฟ ไม่ผิดนะครับแต่จีนเองตอนนั้นจะยังไม่คิดว่าเราไปเราได้อะไร ในขณะที่ฝรั่งเนี่ยมันคิดเลยว่าเดินเรือไปแล้วกลับมาเนี่ยนอกจากสำรวจโลกเราต้องได้มูลค่าการค้า จีนเองครับตอนนั้นจะคิดว่า ก็ไปแต่พอดีตรงนั้นน่ะมันอาจจะไม่มีอะไรเพราะเหนืออิริเทียมีอะไรครับซูดานครับมันคือซาฮาราครับอาจเชื่อไปแล้วมันไม่คุ้มที่สุดแล้วเมื่อ spending มันไม่คุ้ม หยุด เราเปลี่ยนเรื่องอื่น
อืม
ก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้โลกไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วครับว่า ยุทธศาสตร์ร้อยไข่มุกทำไปทำไม การเข้าไปที่จิบูตี อิริเทรียโซมาเลีย เอบิสซิเนีย เอาไปทำอะไร ชัดละไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นยังไง vision ของจีนสมัยนี้ เชื่ออย่างเขาเป็นคนที่ศึกษาจากประวัติศาสตร์ เวลาที่เราเห็นนะครับสไตล์ของตะวันตก เวลาเขาพูดเขาบอกว่า เราจะเป็นเจ้าโลก เราจะเป็น superpower แต่ในขณะที่จีนแตกต่างกันครับ <coughs> ในใจอาจจะอยากเป็นหนึ่งครับ แต่ว่า statement ที่เขาพูดมาแต่ละครั้งอ่ะมันจะสะท้อนออกซึ่งปรัชญาแนวจีนๆยกตัวอย่างครับ <coughs> เมื่อสักครู่ที่บอกไปแล้วนะ ตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เริ่มต้นทุบเรื่อง reciprocal tariff ภาษีตอบโต้เนี่ยเขาจะพูดแบบนี้中国人民不惹事也不怕事คนจีนไม่ชอบมีเรื่องแต่ก็ไม่กลัวการมีเรื่องนะและที่บอกว่ากดไม่ลงผลักไม่ล้ม อีกคำหนึ่งครับ ตอนที่โจไบเดนไปเจอสีจิ้นผิงครับ สีจิ้นผิงพูดแบบนี้ครับ เขาใช้คำว่า这个地球容得下中美两国โลกใบนี้ใหญ่เพียงพอสำหรับสองประเทศ我们两国之成ความสำเร็จพวกเราทั้งสอง是彼此的机遇ความสำเร็จของพวกเราประเทศใดประเทศหนึ่ง คือความสำเร็จและโอกาสของอีกท่านหนึ่ง ดูวิธีการพูดครับ เขาจะไม่ใช้วิธีสไตล์ปรัชญาจีน ไม่ zero sum ปรัชญาจีนจะเป็นประเภทเหมือนเล่นหมากล้อม เห็นไหมไม่มีผู้ชนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสหรัฐเราต้องเล่นหมากรุก We will win over you over my dead body นี่คือสไตล์ตะวันตก แต่จีนไม่ใช่ ไม่ได้บอกว่าจีนดี แต่นี่คือลักษณะของปรัชญา คนหนึ่งเล่นหมากรุก zero sum game อีกคนเล่นหมากล้อม ด้วยสไตล์แบบนี้ แต่ตอนนี้พอมันเล่นคนละเกมแล้วเนี่ย ไม่รู้มันจะเล่นกันยังไง <laughs> อันนี้น่าสนใจมาก
ตอนที่ดูที่พิวิทย์พูดทอล์กโชว์นะครับ
อืม
ก็ถึงบอกว่ามันเป็นจุดน่าเสียดายที่จีนหยุดก็คือว่า civilization ของ East อะมันหยุดนะตรงนั้น
อืม
West มันก็มีการปฏิวัติใช่ไหมครับความรู้
ใช่ปฏิวัติภูมิปัญญาพอดีอ่ะ
ภูมิปัญญาแล้วมันก็ไม่ได้มาโดยราชสำนักอะ West มันมาแบบออร์แกนิกของแต่ละส่วนของแต่ละส่วนของแต่ละส่วนใช่ไหมฮะก็เลยรุก
อืมอืมอืม อ่า
East กลับมา
อืม
แต่ตอนนี้ East เนี่ยกลับมาเหมือนกับย้อนเวลาไปยุคหยงเล่อแล้ว
อ่าอ่า
แล้วเขาก็ไม่หยุดแน่นอน
อืม อืมอืม
อย่างที่เห็น One Belt One Road นะครับ การที่สร้าง BRICS ขึ้นมาด้วยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็พยายามทำให้ตัวของหยวนดิจิทัลเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ
อ่า
การปฏิวัติกองทัพนะครับหลาย
อืมอืม
ๆ อย่างเกิดขึ้นมา ก็แสดงว่าตอนนี้ East จะไม่หยุดแล้ว
อืม
พิวิทย์มองศักยภาพของฝั่ง East จะเป็นเช่นไรต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญพิวิทย์พูดมาเองว่าเพื่อนต้องมี
อืมอืม
อเมริกาตอนนี้เพื่อนน้อย
อืมอืม
จีนอ่ะเพื่อนเริ่มมีเยอะละ
อืมอืม
เมื่อรวมเข้าด้วยกันพิวิทย์มองว่า East Wind ลมตะวันออกจะเป็นยังไง
บอกครับว่ามันต้องค่อยๆมาอย่างชัดเจน speed จะเร็วขนาดไหนเกียร์มองว่า moment ตรงนี้เนี่ยนะครับพอเลี้ยงเจ moment ที่ว่าอเมริกาจะรักษาเพื่อนเดิมได้ไหม เพราะถ้าผลักเขาเยอะวันหนึ่งเขาหันมาแม้กระทั่งญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ จีนก็จะเปิดมากขึ้นแล้วบอกเรามารักกันนะครับ คุณรักอเมริกาต่อผมไม่ว่าแต่คุณรักผมเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งโอเค
อือฮึ
สมมุติว่ายุโรป สมมุติว่ายุโรปซึ่งต้องยอมรับว่าสภาพคล่องน้อยมาก สมมุติวันหนึ่งเกิดจีนเข้าไปอุ้ม Volkswagen สมมุตินะฮะ Volkswagen อย่าล้มนะครับ คุณถ่ายทอดเทคโนโลยีมาให้เราเยอะเราอยู่ด้วยกันคุณดูแลไป สมมุติซื้อจากยุโรปได้โมเมนตัมโลกเปลี่ยนไหม
อือฮึ
เปลี่ยนแน่ๆ
อือฮึ
แต่จะเร็วขนาดไหนขึ้นกับท่าทีของสหรัฐนะครับถ้าสหรัฐกลับมาแล้วพูดว่าวันหนึ่งขึ้นมาปั๊บเฮ้ย ขอโทษว่ะ เมื่อกี้ ผมยังไม่ได้ทบทวนดีเลยตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันนะ แล้ว maintain ความสัมพันธ์อาจจะเปลี่ยนไป เพราะผมเชื่ออย่างนี้ครับว่า ลำพังแค่แสนยานุภาพและอาวุธไม่สามารถ ครองโลกใบนี้ได้การมีมิตรและการมีความชอบธรรม เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เดินหน้าต่อแน่ครับแต่เดินหน้าทรงไหน อีกเรื่องหนึ่ง อีกนิดเลยครับที่คิดว่า ถ้าเทียบ มาก่อนที่จีนจะเป็นมหาอำนาจเอเชียชาติที่ใหญ่ที่สุดคือญี่ปุ่น แตกต่างครับญี่ปุ่นหลังสงครามโลกเนี่ยเก่งมาก ญี่ปุ่นนอกเหนือไปจากที่จะได้การขยายอำนาจทางการค้าเนี่ย ญี่ปุ่นได้ใจคนนะครับ นักลงทุนญี่ปุ่นไปที่ไหนต้องยอมรับว่าเรารักเขาไหม เรารักเขาแต่จีนยังไม่เป็นแบบนั้น
อืม
เรื่องภาคประชาชนเนี่ยครับสำคัญมากทำไมนักลงทุนญี่ปุ่นผมจำได้สมัยเด็กๆครับพอลิงเจเราจะฟังเพลงประเภทแบบว่าญี่ปุ่นจะเข้ามาฮุบประเทศเราแล้วเราต่อต้านสิ่งนี้ไม่ต่างกันตอนนี้เลยนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ย ค่อยๆใกล้ชิดกับคนไทยจนเรากับเขารักกันมาก ถ้าจีนยังไม่สามารถที่จะทำได้แน่นอนอันนี้ไม่ใช่
มุมนี้สำคัญมากเลยความ aggressive ของจีนของภาคประชาชนจีนนี่
โอ้โห ภาคประชาชนคือขอใช้คำนี้ภาครัฐเมื่อสักครู่ที่พูดนี่คือภาครัฐนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าภาคประชาชน ไม่ทำให้เป็นที่รัก อันนี้เนี่ยแม่งท้าทายมาก
ตึกสตงอ่ะ
ใช่ไหมลองคิด คือพอเลี้ยงเจเราคิดดู
<laughs> เหล็กเส้นน่ะ
สมมติเราเจอคนญี่ปุ่นปั๊บนะเราเดินปั๊บเนี่ยเขาโค้งใส่เราเรารู้สึกว่าแบบเราเทใจให้เขา
ครับ
แต่จีนปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเฮียก็ตึงนาง 100% นะ ทำไมตอนที่เฮียไปจีนอย่างเฮียไปที่ซีอานนะ น่ารักมากแต่ละคนนะจะเอะอะมาเทิงผู้จานะไปขอความช่วยเหลือแม่งช่วยทุกอย่าง เขาเดินชนเราเราแกล้งเขาชนแม่งปักเลยชนไอ้แป๊ะอยู่คนจำได้เลยไอ้แป๊ะเซ ไม่มีใครว่าอะไรเราเราคุยกันได้เหมือนปกติเลยแต่พอมาที่เมืองไทย ไม่ใช่ทุกคนนะครับหลายคนน่ารักมากปรากฏว่ามีที่ไม่น่ารัก
เยอะอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ไม่รู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์แปลว่าอะไรครับพอเดียวไม่เข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรแต่อย่างน้อยที่สุด
ครับ
หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญซอฟต์พาวเวอร์คือพฤติกรรมของนักเดินทาง พอมาปั๊บเนี่ยไม่น่ารักปั๊บบั่นทอนกำลังของจีนไปเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคนเปิดรับโอ้โหคนจีนมาแล้วเหมือนที่เวลาที่เราเจอนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวประเทศที่เขาน่ารักสมมตินักท่องเที่ยว เยอรมันนักท่องเที่ยวอังกฤษเข้ามาอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวอิตาเลียนเข้ามาเนี่ยเขาน่ารักนักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามาน่ารักนักท่องเที่ยวอินเดียเขาน่ารักเนี่ยเราเปิดใจรับ ตอนเนี้ยมันคืออีกส่วนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เชิงนโยบายขอพูดมานิดนะครับว่าสิ่งที่จีนทำอันนี้ reverse นิดนึงตอนที่จีนให้ฟรีวีซ่ากับเราและประเทศอื่นๆงงมากให้ฟรีวีซ่าอีก2ประเทศงงมากครับคืออะไรไหมครับ อิตาเลียนฝรั่งเศสพอดีไปเจออาจารย์ภากรนะครับเจ้าของเพจไอ้จงซึ่งเหียบนับถือเขามากนะครับอาจารย์ภากรเก่งมากเลย ถามอาจารย์ภากรบอกว่าอาจารย์เขาเปิดให้อิตาเลียนกับหลายชาติในยุโรปตะวันตกเขาไปทำไม ความสัมพันธ์ภาคประชาชนจะได้ดีขึ้นไงครับ เพื่อให้คนตะวันตกพอเข้าเมืองจีนปั๊บเห็นคนจีนที่ใช้คำนี้แล้วกันว่าขอโทษนะคือน่ารักกว่าจีนที่เราเจอหลายคนจีนที่น่ารักที่เมืองไทยเยอะแต่ที่ไม่น่ารักก็มีไปปั๊บเหมือนที่เฮียไปเจอที่ซีอาน พูดอะไรเราไปทำอะไรนะไม่เชื่อไม่เป็นไรหรอก ไปเลือกของเขาไปโอ้โหเละเทะมันในเรื่องทับ10คู่ไม่ซื้อสักคู่ไม่เชื่อล่ะ ทุกอย่างน่ารักหมดเลยไปกินอาหารจำได้ไปกินอาหารเปียงเปียงเม่นที่ซีอาน เลือกเนื้อไม่ถูกไว้อันไหนอร่อย คุณแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งน่ารักมากเลยสั่งไม่ถูกใช่ไหมชอบแบบไหน โคตรน่ารักเลย น่ารักมาก ถ้ามันเป็นแบบนี้คนไปปั๊บจีนเขาไม่ได้เป็นจีนเลยอยากให้คนไปดูประเทศเขาไงครับ แต่จะเพิ่มอีกหนึ่งแรงถ้าเกิดว่าคนจีนเหล่านี้เนี่ย มาเมืองไทยแล้วทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนใกล้ชิดกันมากขึ้น และจีนกับโลกนะครับจีนกับโลกนะ คือลองคิดดูสมมุติว่าเหมือนญี่ปุ่น เหมือนนักท่องเที่ยวไทยส่วนใหญ่เราไปที่ไหน คนไทยมันน่ารักอ่ะ เราหนึ่งอะคือสเปนเยอะเนาะพูดจาก็น่ารัก Don't worry นะอยู่นะใครก็รักใช่ไหมแต่พอมาปั๊บพอเจอบางครั้งเนี่ยชาติที่ไม่ค่อยน่ารักเหมือนที่เราคิด โลกสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันแต่แม่งโคตรเกี่ยวกันเลยไหม ญี่ปุ่นจะทำอะไรพวกเราบอกเขาน่ารักหมดเลย จีนจะทำอะไรเราคิด เขาจะน่ารักเปล่าวะ เขาจะยังไง ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ตอนเนี้ย เหลามาแล้วเนี่ยจีนครบถ้วนแล้วครับ
ขาดซอฟต์พาวเวอร์
ขาด soft ขาดถูกต้องขาด soft power people soft power นะคำว่า soft power ไม่อยากจะบอกใส่กี่พงกี่เพานะไม่ใช่นะ
เข้าใจครับ
เอา soft แบบว่าอุปนิสัย
People ครับ
เหมือนเราเจอคนสิงคโปร์ปั๊บเรารู้ทันทีว่าถ้าทำงานด้วยกันคนสิงคโปร์จะวาง strategy เก่งมาก ทำงานด้วยกันปั๊บถ้าเราเจอเกาหลีจะรู้ว่าเขา aggressive get things done เจอญี่ปุ่นเราจะรู้ว่าเขาโคตรเนียบเลยเจอเยอรมันจะรู้ว่าเขาเป๊ะตามโปรโตคอล นี่แหละครับคือสิ่งที่ การจะเป็นมหาอำนาจได้ถ้าเพิ่มสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็น on par ตอนนี้บางทีก็คิดว่าเราต้องอยู่กับจีนแต่เราอาจจะไม่เทใจ ญี่ปุ่นเราเจอปั๊บเราเทใจละ เราเจอหลายเจออิตาเลียนเฮียเจอคนอิตาเลียนเทใจเจอเยอรมันปั๊บเทใจเพราะรู้ว่าเป็นแบบนี้ พอมาถึงปั๊บเราต้องสงวนไว้นิดนึง เพราะกลัว
แต่นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ของจีนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงที่จีนเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ย ผมก็มองเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะ educate คนในหลาย ๆ เรื่อง สมัยก่อนเนี่ยผมเห็นยังคนจีนไปไหนยังเอาหม้อหุงข้าวไปหุงข้าวกันในสนามบิน เอาลูกไปยืนฉี่กลาง
นึกออกโอเคโอเค
ใช่ไหมฮะอาจจะต้องใช้เวลา
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะ
แต่นั่นคือในภาคพลเมืองที่ไปเที่ยว แต่ในแง่ของการลงทุน อาจจะต้องปรับ mindset กันใหม่หมดเลย
ซึ่ง อันนี้นะครับพอเลี้ยงเจพูดได้ดีมากครับคืออย่างนี้ครับพอดีว่าเจอน้องเนี่ยนะครับที่เขาอยู่เมืองจีนมานานนะชื่อไอ้ติ่งไอ้ติ่งเนี่ยทำเพจTIY by ติ่ง test รถไฟฟ้าติ่งเนี่ยเป็นเขยปักกิ่งแล้วติ่งเนี่ยพูดได้ดีมากครับบอกว่าเฮีย คนจีนไปทุกประเทศของโลกใบนี้ แต่ละประเทศต้องมีแนวป้องกันของตัวเอง ในการได้ประโยชน์ร่วมกันให้มากที่สุดและลดการเสียประโยชน์ของประเทศนั้นให้น้อยที่สุด ถูกไหมครับ เฮียมั่นใจว่าคนจีนก็คงไปทำธุรกิจที่หลายประเทศอย่างเฮียไปอิตาลีล่าสุดเฮียก็เจอรถยี่ห้อดีเจเฮียก็ถามว่าอะไรวะดิสจ็อกกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการร่วมมือกันระหว่างนักธุรกิจอิตาเลียนกับจีน
อืม
เห็นไหมไปไหมไป แต่เขามีกฎหมายเขาอยู่ร่วมกัน คนจีนไป everywhere เพียงแต่ว่าแนวป้องกันของประเทศนั้นๆแข็งแรงขนาดไหน กำกับเอาส่วนดีมาส่วนที่อยู่ร่วมกันต้องได้ บ้านเราก็ต้องคิดแบบนี้ เปลี่ยนเขาไม่ได้เรามีตะแกรงกี่ชั้นเราก็กรองไม่ได้ครับทุกประเทศกรองไม่ได้แต่การ เลือกแล้วคนไหนดี อยู่ด้วยกันอย่างมีความรัก เฮียเจอผู้บริหารรถไฟฟ้าจีนทุกคนทำไมเขาฉลาดเขาน่ารักทุกคน เฮียเขา aggressive ที่บอกว่าถ้าเขาไม่ aggressive เขาไม่มาวันนี้ แต่พอมาเจอมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนั้น ถ้าเราป้องกันไม่ได้มันเป็นปัญหาของเราละต้องคิดอย่างนี้ มันเป็นปัญหาของเรา ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าทุกอย่างออร์แกนิก แบบ invisible hand เนาะ อันนั้นอาดัมสมิธ work แต่ไม่ใช่ไทยแลนด์ เราจะทำยังไง เพราะว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันจะไปเรื่อยๆมองในมุมไทยไทยก็เจ็บ จีนเองก็ไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีภาคประชาชนที่น่ารัก แล้วอยู่ด้วยกัน เหมือนคนจีนที่ไปเจอที่เมืองจีน เราไปไกลกว่านี้ยาก
อืม
และมันไม่ใช่แค่นี้จีนในการขยายเนี่ยคนอเมริกันไปไหนเขาอาจจะ aggressive ในอย่างเป็นมืออาชีพนะ อเมริกันมาปั๊บ get things done do it quick นี่คือ soft power เขา แต่พอจีนมาปั๊บ think twice แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเหมือนกับนักลงทุนที่เป็น professional นะบริษัทจีน professional มาก็เยอะ แล้วเขา professional มันก็เดินได้ เท่านั้นเลยครับเพราะฉะนั้นคำว่าการขยายอำนาจเนี่ยมันมีหลายส่วนส่วนภาคประชาชนเนี่ย เฮียว่าสำคัญที่สุดแล้วเราคบใจถึงใจครับเราเจอคนปั๊บเนี่ยเหมือนสมัยก่อนเฮียจำได้เลยครับตอนประท้วงแบบตอน14 ตุลา6 ตุลาประเด็นหนึ่งที่มาผลักดันสินค้าญี่ปุ่นออกไปมันจะมาแย่งเมืองเราเพลงวงกระท้อนจำได้ไหมญี่ปุ่นยุ่นปี ซามูไร หมดเลยครับแต่ต่อมาครับไม่ใช่ เวลาเจอแบรนด์ญี่ปุ่น นิสัยดีคุณภาพดีน่ารัก ถ้าไม่น่ารัก เราก็ไม่ไหว
อีสมีลมดันละ
มีโห
อยู่ตอนนี้อยู่ที่ตัวเขาเองแล้วว่าจะน่ารักและเขาจะทะลุทะลวงได้มากน้อยขนาดไหนละในภาคเอกชนและไม่ใช่ภาครัฐละ
และภาคประชาชนด้วยเนาะคือภาครัฐต้องยอมรับว่าเราเห็นเนี่ย การสื่อสารหลายๆครั้งของสถานทูตบทบาทต่างๆเชื่อว่าเราทำงานด้วยกันได้ระดับหนึ่ง ได้อย่างน้อยในประเทศต่อประเทศเนาะประเทศไทยก็น่ารักคือ everywhere ทีนี้ภาคประชาชนเป็น อีกหนึ่งจุด ที่เล็กที่สุดแต่สำคัญมาก
โอเคครับชัดเจนนะครับ